เป็นเด็กผู้ชาย
น้องอยู่ป ห้า นะคะอยู่กับคุณอา
อืม
ชีวิตความเป็นอยู่ทั่วไปนี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคุณอาก็ดูแลดี ส่วนคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่กับน้องแล้ว ปัญหาที่ทางโรงเรียนแจ้งไว้เนี่ยก็คือน้องค่อนข้างที่จะชอบแกล้งเพื่อน
อืม
นะคะ แล้วก็ชอบใช้ความรุนแรงอารมณ์ร้อน
อืม
แต่เท่าที่คุยกับน้องเนี่ยดูแลตัวเองได้ระดับหนึ่งนะรู้จักวิธีการที่ว่าถ้าเกิดอารมณ์ร้อนเนี่ยจะ
อืม จัดการตัวเองยังไ
จัดการตัวเองยังไง
จัดการยังไง
ง
ให้ดีขึ้น เท่าที่คุยเนี่ยน้องดูเป็นผู้ใหญ่กว่าวัยนะ
ใช
เพราะว่าอาจจะเปลี่ยนสถานที่อยู่และโรงเรียน
่ อามีย้ายที่
มาหลายที่
ที่
ด้วย
หลายคนก็พอเจอกับคนที่เด็กโตกว่าอะไรกว่าเนี่ย
เนาะ
อืม
ก็เลยทำให้น้องเนี่ย ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าตัวเอง
ก็คือถ้ามององค์รวมเป็นเรื่องของการปัจจัยตั้งแต่เรื่องของพื้นฐานครอบครัว การขาดความอบอุ่น เมื่อกี้แอบถามว่าอยากได้อะไรมากที่สุดก็คือหนึ่งบ้านสองรถแข่งสามคุณอา แสดงว่าเขาอยากเติมเต็มในสิ่งที่เขาต้องการ ก็อยากจะ ค่อยๆดูกันต่อไปนะคะถ้าว่าเขาจะได้เติมเต็มอะไรยังไงบ้าง ซึ่งถามคุณครูว่าก็ดูแลเขาดี แต่ด้วยปัจจัยอาจจะเรื่องของเศรษฐกิจเนาะอาจจะไม่สามารถที่จะแบบ
ใช่
โฟได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะอาจารย์
ตอนนี้คือเขาก็มีความสุขแล้วกับการอยู่กับอา
ซึ่งนะ อ่า
กับแฟนของอาแต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาอะไรที่เหมือนเรื่องเวลา
ใช่ใช่
การใช้เวลาด้วยกัน
พวกนี้น่าจะ แก้ไขไม่ยากเขาก็มีความ ต้องการแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นก็ คุณครูก็น่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งเนาะก็ ดูต่อไป
กรณีเด็กที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิต วิธีการจัดการแก้ไขปัญหาได้แก่ หนึ่ง การสังเกตอาการเบื้องต้น หากพบว่ามีเด็กที่น่าสงสัยว่าจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพจิต สามารถดำเนินการตามข้อที่สองได้ ซึ่งก็คือ สอง การทำแบบประเมินปัญหาทางด้านสุขภาพจิตเด็ก จากแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือ ทางเราขอยกตัวอย่าง แบบประเมินสุขภาพจิตของเด็กและวัยรุ่น จากสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ ที่มีแบบประเมินปัญหาทางด้านสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นที่หลากหลาย สาม หากพบเด็กที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิต กรณีที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ แนะนำให้ประสานไปยัง โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ หรือโรงพยาบาลนครพิงค์ หรือสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์ สี่ แพทย์จากสถานพยาบาลนั้นๆ จะทำการวินิจฉัย ให้การรักษา ให้ยา และให้คำแนะนำในการแก้ไขปัญหา ห้า ผู้ปกครองและครูต้องช่วยกันติดตามอาการอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพื่อการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืน